ราศีที่ มีคนมาเปย์เข้ามา support เข้ามาอุปถัมภ์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็นและพิมพ์อวยพร ต่อตัวคุณเองได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงอาจารย์เจ้าไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้แก่คุณตั้งจิตนิ่งๆปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าราศีไหนที่มีคนไปเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูและขอคำแนะนำจากปู่ด้วย ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีมังกร ราศีกรกฎ ไหนขอเสียงคนที่เกิดทั้งหกราศีนี้พิมพ์ต่ออวยพรตัวเอง ได้เลยว่าหนูโชคดีมาก ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ช่วงนี้ตัวคุณจะมีรายจ่ายกับคนที่ ตัวคุณคุ้มครองปกปักรักษาดูแลเสียเงินเสียทรัพย์ไปกับพ่อกับแม่ลูกหลาน มีเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเกิดขึ้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลปกปักรักษาขอความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันสวดมนต์เติมบุญหนุนดวงมีโอกาสจะกลับร้ายกลายเป็นดีให้ระวังการมีปากเสียงทะเลาะวิวาท ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรอบข้าง พี่น้องต้องระมัดระวังให้ดี ช่วงนี้รายจ่ายประเดประดังเข้ามามาก ทุกข์และท้อในใจมาก แต่ตัวคุณไม่สามารถถอยได้เลย เพราะตัวคุณมีรายจ่ายเยอะ หลายทาง ขยันมากๆในช่วงนี้ ตัวคุณเองมีรายจ่ายประเดประดังเข้ามา ให้ ใช้ชีวิตอดทนให้มากๆนะลูก ขอให้ตัวคุณได้รับความสำเร็จได้ในที่สุด ไพ่ขึ้นมาว่าราชาโชค ตัวคุณจะมีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาเกื้อกูล และได้อะไรมาอย่างง่ายดาย อุปสรรคที่เกิดขึ้นจะหลุดพ้น อุปสรรคปัญหาจะหายไป สิ่งที่ติดขัดจะไม่ติดขัด สิ่งที่ตัวคุณรู้สึกว่าสะดุด มันขาดทุน มันไม่ได้ผลกำไรหลังจากนี้ต่อไปจะได้ผลกำไร จะได้ผลตอบแทน ที่งอกเงยและงอกงาม อาจารย์เปิดไพ่เป็นนี้ เห็นว่าตัวคุณเป็นคนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค แคปหน้าจอไว้ อาจจะเป็นเลขนำโชคให้ตัวคุณ สิ่งที่เครียดไม่ต้องเครียด เดี๋ยวมันก็ราบรื่นและมันก็ผ่านไปไม่ต้องเครียด ตัวคุณผ่านจุดนี้ไปได้แน่นอน สิ่งที่ตัวคุณคิด สิ่งที่ตัวคุณคาดหวัง ถึงจะติด ถึงจะขัด แต่ตัวคุณก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้แน่นอน ไม่ต้องเครียด ความสำเร็จเกิดขึ้นได้กับตัวคุณได้ ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวล สิ่งดีๆจะเกิดมีขึ้น แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณเองได้จริง วิธีหนุนดวง และ ตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณวิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม หนูจะรวย จะรุ่ง หรือจะรอด หรือจะไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลยครับ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง